เอาล่ะพ่อนักสำรวจไปสำรวจโลกได้แล้ว
ผมพร้อมแล้วไปเลยฮะ
เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มน้อย
โอ้
เรายังไม่ไปไหนถ้ายังไม่ได้คุยกัน ที่แม่กำลังจะพูดที่สำคัญที่สุด ก่อนจะปล่อยลูกไปเดินในเมืองแม่อยากให้หัวใจลูกแข็งแกร่งกว่านี้หัวใจลูกถือเป็นปาฏิหาริย์เหมือนชิ้นงานที่บอบบาง
ครับ
มีกฎ3ข้อที่ลูกห้ามลืมเด็ดขาด
ครับห้ามจับนาฬิกา
ใช่อะไรอีกควบคุมอารมณ์ให้ดี
ควบคุมอารมณ์ให้ดี
และกฎข้อ3ลูกยังไม่รู้แต่มันสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะยังไง ลูกจะต้อง ไม่ตกหลุมรักแม่ถึงได้กลัวที่จะพาลูกเข้าเมืองไง
หมดแล้วเหรอ
ลูกอาจตายได้แจ็ค ลูกไม่สามารถทนความรู้สึกที่เกิดจากความรักได้
หัวใจของผมเหมือนของเล่นแต่ห้ามเล่นเด็ดขาด
มันไม่ตลกเลยนะแจ็ค
ผมจะตกหลุมรักได้ยังไงผมไม่รู้เรื่องนั้นเลยอะ วู้ เร็วเข้า
แจ็คแจ็คเดี๋ยว
เย่ รีบไปเถอะครับ ดูสิ วู้ไปเร็ววู้ ว้าว ดูนั่นสิ
หาหน่อยลูก
ว้าว
แจ็คใจเย็นสิ แจ็ค
ว้าว นั่นพ่อผมเหรอ?